มีของขวัญปีใหม่ให้ด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนก็ได้ครับตามสบายก่อน ได้เลยครับ
ปาถ่ายรูปแฟนคลับ หน้าเป็นเงาแน่เลยอ่ะใช่ไหมครับเป็นเงาจมูกปะ
ไม่เป็นไรครับหล่อครับ
ไม่เป็นไรรอครับ
หล่อหล่อหล่อ
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงโอเค
อะไรก็ได้
เดี๋ยวฝากแฟนคลับน้องถ่ายได้ปะ โอ้โอ
ร่วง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 
จริงรบกวนหน่อยนะครับใครก็ได้ถ่ายให้นะครับ
ไอเบียร์ถ่าย
พี่น้ำถ่ายก็ได้
สภาพ ให้เป็นในมือถืออะ แค่แต่เราต้องกินข้าว เพราะคุณต้องกินยา
เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมตรงนั้นจะสวยครับ ตรงทางขึ้นบันไดบางกอกแอร์นะครับ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ